เคี่ยวกินก็นะมันก็เย็นมันเย็นพอแห้งแล้วลูก
เรา ปากยา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวน ป้าบัวบ้านสวนค่ะป้าบัวอยู่ บ้านนาหนองอำเภอนครไทยกินข้าวแล้วก็จะกลับแล้วค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ ลาบปลากินเลย ลาบปลาแต่เมื่อวานค่ะ แล้วก็ต้มปลาขาวปลาขาว ปลาแม่น้ำเนาะอืมปลาแม่น้ำอืม
อร่อย
อืมนึ่งปลานิลนึ่งผัก ตำเจว
ไม่หิวข้าวยังไม่หิว
ลาบปลาดุกแต่เมื่อวาน
ยังไม่หิว ไม่หิวก็ยังไม่กินใช่ไหม
มาจ้ามาจ้ากินข้าวด้วยกัน
เราไม่เหลือนะ
มาทำไมบ่หิวอ่ะลูกว่าเลี้ยงกินข้าวอย่าว่าบ่หิวแม่กิน
เบิดแล้วนะนึ่งปลาไม่กินนะ
เอ้ยมี
บ่เคยกินข้าว
ยายเล็กซื้อมาสองตัวแต่ยายกกนึ่งตัวเดียวเพราะว่ากลัวไม่หมด
ออกเลยนะ หมดละ
อืมบ่หมดแล้วมันบ่แซ่บอืมถ้ายี่กินกัน
ลุงเดียวเลย
ไม่ชอบกินผัก
นึ่งไหม
ลุงไปเซฟลุงเดียว
น้ำผักปิด
อืมโอ้ย แจ่วแซ่บแซ่บอืมเคยบ่แจ่วแซ่บอ่ะ
เฮ้ย
อืม <laughs>
อืม
แต่จะเซฟแซ่นะ
ผักกระแซ่บ
อืม แจ่วแซ่บ
เจ็บใจ
ไม่กินไม่มีนะกลางวันไม่มีให้กินนะนึ่งปลา
พริกกะเหรี่ยงไงพริกกะเหรี่ยงคั่วหอมหอม
แตงกวา
หมูกรอบไม่มีอยู่ตู้เย็น
อืม อ้าว โอ้ย
ไม่เอา กินที่มี
อืมเหี่ยวยังเกาะ
มาไหมมาตา
แตงกวา
ฮะ
แตงกวาอืม
ชอบกินอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม เอาไอ้น้องนี่
อ๋อ
ตาย
อืม
อันนี้มาให้ใคร
โอ้ลอง
เดี๋ยวเอาแต่เนี้ยมันนี่อันเนี้ยเค็ม แม่เอาตำเครื่องใส่เกลือเยอะเกินไปเค็ม
อืมกินแล้ว
กินแต่เนื้อ
เดี๋ยวจะทำจ้ะ
เออ เอาแม่มจุบเตะ
อืม บ่ปั้นเอาอืมอืม
แล้วย่าบอกให้กินพร้อมกันอ่ะ
อืมอืม
ใช่นะมันเบิดอ่ะ
อืม
ไม่กิน
ซึ่งเวลาใหญ่อ่ะ
เอาไว้ให้หนูกิน
อืมอืมยับไปพุ่นยับไปเอาไปให้ยายไป
ไม่มีผัก
อืม
อืมอืม
มีผัก
ไม่มีผัก
เออต้องทามือคนไม่คน
อืม ไม่ชอบผัก
อย่างนี้
ผักไข่
อืม
อืมออกแล้วเนาะ
ไม่มีปัญหากินข้าว
อืมแม่
อืม
เลี้ยงมาอีกใจ
อืม
บ้านคือเมียงเขา
เออนั่งงอซะหมดแล้ว
มันจะคือเข้าก็ก็เบียร์ บ่กินคือบ่กินเลยแล้ว
อืม
อิ่มก็อิ่มนอนเดียวเนี่ยอิ่มทีเนี้ย กินเดียวอิ่ม
ไม่กินก็ไม่ต้องกิน
กินได้เนี่ยเขา
มันก็ให้กินก๋วยเตี๋ยวมันสวยอ่ะ
ผู้สาวคนกันเนี้ยผู้สาว
ไอ้เจ้าแอเจ้าแอ
เอาใจอ่ะ
ลูกสาวใหญ่
เอาใจยากเลยผู้สาว
อืม จะยักยัง
อืม
กินข้าวกันยากตัว ผักมันมีติดเลยนี่มันมีตะไคร้นั่นมันจะกินเนาะ
อืม
มันยอมกินเลยแล้ว
อุ้ยผักน้องเปล่าเนี่ย
ไหน
อืมอืมเอาแต่ฝ้าไว้ให้น้อง น้องอันน้ำกินผัก อืม เข้าอันนั้น
โอ้
อืมมันเจียวเหมือนกันย่านใช่ปะ
บรรยากาศ
จำได้
อืม